ครับตอนนี้เราอยู่กับพี่อัดนะครับพี่อัดอิ่มศิริซึ่งพี่อัดเนี่ยเป็นกำลังพลที่เกษียณอายุราชการเนาะพี่เนาะอ๋อยังไม่เกษียณหรอกต้องอีกปีหนึ่งประจำไปประจำที่มณฑลทหารบกที่สิบแปดนะครับเดี๋ยววันนี้เมื่อกี้เราได้ทำพิธี
ประจำประจำประจำมทบ
กับผู้เข้าพันท่านเป็นประธานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมถามความในใจตั้งแต่จบมาเลยพี่จบมาตั้งแต่ผู้พันคนแรกเลยจนจนทุกวันนี้ผู้พันสิบหกท่านแล้ว
แต่เป็นผู้พันที่โก ใช่ท่านที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วจากที่
ปัจจุบัน ท่านที่สิบเจ็ด
ที่อยู่มาสิบเจ็ดผู้พันแล้ว ประทับใจเรื่องอะไรมากที่
ความประทับใจก็ ก็คือที่ผมเลือกมาลงที่กองพันทหารม้าที่ยี่สิบรักษาพระองค์ก็คือตอนที่ผมเป็นนักเรียนในสิบทหารม้ามีกำลังพล ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ
ครับผม
ท่านร้อยตรียุทธชัยศรีแสนนะไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นครูปกครองที่กองพันนักเรียนในสิบสมัยนั้นสมัยนั้นชุดของเราจะเป็นชุดก้างปลาสีเขียวนะอาร์มด้านซ้ายจะติดอาร์มของพัน
ครับ ครับครับ อืม
ที่ไหล่ด้านซ้าย
ครับ
ด้านขวาจะเป็นอาร์มโค้งเขียนว่ากองพลทหารม้าที่สอง
ครับ
โอ้ผมเห็นโอ้โหเท่มาก
เท่
โอ้จะต้องมาลงกองพันนี้ให้ได้
ครับ
และได้ข่าวว่าเป็นกองพันรถถังที่ดีที่สุดตอนนั้นก็คือ
อืม
เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า
ครับ
อยู่สองกองร้อยก็คือร้อยถอหนึ่งกับร้อยถอสอง
ก็อยากเป็นทหารม้ารถถัง
ใช่อยากเป็นทหารมาก
จริงๆความคิดนั่นก็เหมือนผม เราไม่ค่อยอยากเดินเนาะพี่
อ้าวอ้าว
ทหารมารถถังเราไม่ต้องเดินเนาะ
ทหารม้ารถถังก็เท่
เท่ เท่
อ่า
อะไรทำให้พี่ประทับใจที่สุดและการทำงานไปที่ไหนทำงานอะไรแล้วพี่แบบมีความรู้สึกว่า happy มีเอ่อ เพื่อนๆร่วมงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ก็ความประทับใจครับในการทำงานก็คือ จริงๆผมมีความประทับใจในที่ประทับใจมากที่สุดก็คือการได้เป็นผู้หมวดรถถังในภารกิจเข้าตี
ครับ
เป็นความประทับใจที่สุดยอดก็คือเป็นมันเป็น ในการดำเนินกลยุทธ์ในการสั่งหมวดในการคือมีความประทับใจตั้งแต่เปลี่ยนผมรถแล้ว
ครับ
ภารกิจที่ชอบที่สุดคือภารกิจเข้าตี
ที่สุดของทหารม้ารถถังเราแล้ว
ที่สุดของทหารรถถัง
เพราะว่ามันรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาด
เร็วรุนแรงอำนาจการยิง
แล้วแล้วการทำงานอื่นทราบว่าชายแดนก็เคยไปเอ่อเมื่อเขา ช่วยน้ำท่วมก็เคยไป หลายๆอย่างอ่ะพี่ครับ
ภารกิจที่ชายแดนประทับใจที่สุดก็คือได้เป็นผู้บังคับหมวดทหารม้าที่อยู่ชายแดน
ครับ
ก็ขึ้นไปก็มี มีอะไรมีได้ ได้เห็น สิ่งต่างๆนะได้เรียนรู้ชีวิตการเป็นทหารม้าทหารม้าเดินดอยนะ
ครับ
ก็คือเราเป็นทหารม้ารถถังเราไม่เคยเดินดอย
ใช่ครับ
อ่า ได้เป็นทหารม้าเดินดอยภารกิจก็คือได้มีได้ได้จับ รถยนต์นะนำเข้าออกต่างประเทศ
อืมครับ
เข้าต่างประเทศก็เป็นความภูมิใจที่ ในเมื่อได้ขึ้นไปหนึ่งครั้งหกเดือน
ครับ
ผมก็ยังได้สามารถทำให้ ชื่อเสียงให้กับหน่วยได้
อ่าครับครับครับ
ที่ผมพูดบนเวทีก็คือว่ารับคำสั่งทำทันทีทำให้ดีที่สุด เน้นคำว่าทำทันทีนะครับไม่ใช่รับคำสั่งแล้วก็นั่งเฉยไม่เอาไม่เอากัน
อ่า อ่า
รับสั่งปุ๊บทำทันที ทำได้ไม่ได้ไปบอก
ครับ
ทำให้ดีที่สุดที่เราทำได้ตามความสามารถของเราถ้ามันไม่ได้จริงๆไปบอกผู้บังคับบัญชาท่านจะได้แก้ไข
เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ขอให้ทำไปก่อน
ใช่จะได้แก้ไขได้ ให้ทำไปก่อน
อันนี้คติทหารม้าถือว่าเป็นรุ่นเก่านะพี่เนาะผมถือว่าเป็นพี่เป็นทหารรุ่นเก่าแล้วก็
แต่ รุ่นเก่าทหารม้ารุ่นเก่า
เป็นสิ่งที่ผมเห็นมาตั้งแต่บรรจุราชการผมบรรจุราชการปีสี่สี่ซึ่งหลังพี่เยอะแต่ก็ถือว่าเป็นยุคกลาง นะครับก็ขอบคุณพี่อัดครับวันนี้ที่ได้มาพูดคุยกันเนาะแล้วก็ผมก็ในฐานะที่ เป็นน้องคนหนึ่งนะครับก็ในฐานะที่น้องที่ทีมงานนี่แหละก็ขอ ขอให้พี่อัดมีความสุขกับการ พัก ผ่อนเกษียณชีวิตราชการอยากทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่พี่ตั้งใจไว้ครับมีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับตัวเองแล้วก็ผมคิดถึงพี่เสมอครับมีอะไรยังไงให้ผมช่วยเหลือ บอกได้ผมทำได้ผมช่วยทำครับขอบคุณพี่อัดมากครับวันนี้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ